สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องการใช้งานเครื่อง FMX-003 นะครับ เป็นเครื่องวัดไฟฟ้าสถิตนะครับ ตัวเครื่องประกอบไปด้วยนะครับ หน้าจอแสดงผล เป็นแสดงสถานะทางด้านบวกนะครับ และด้านลบนะครับ แล้วก็จอแสดงค่าเป็น ตัวเลขจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ จะประกอบไปด้วยปุ่ม zero hold IB แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ทางด้านหลังนะครับจะเป็น ช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์นะครับ ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ทางด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าเป็น ช่องสำหรับ ต่อกับ สาย ground นะครับในชุดก็จะมีสาย ground แบบนี้มาให้นะครับ ก็จะมีแจ็คนะครับ สามารถเสียบเข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม สี่ปุ่มทางด้านข้างนี้นะครับ สำหรับไว้ถอด นะครับ charge plate นะครับ charge plate ทาง อย่างนี้นะครับกดปุ่มสองข้างนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ สำหรับวัดไฟฟ้าสถิตนะครับ ปุ่ม ทางด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ คือเวลาถอดเก็บนะครับ ก็ นำมาเสียบ ได้เลยโดยตรงนะครับ แต่เวลาถอดก็ให้กดปุ่มนะครับ กดปุ่มก่อน แล้วก็ถอดออกมานะครับ charge plate นี้จะใช้ก็ต่อเมื่อวัด IB นะครับ ก็คือ Ion Balance นะครับสำหรับไว้ ใช้วัด Ion Balance ถ้าเป็นกรณีวัดไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้ก็ถอดเก็บไว้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ การใช้งานก็ต้องเปิดเครื่อง กดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะครับ ก็จะเห็นเป็นตัวเลขแล้วก็ มีเครื่องหมายบวกลบ แล้วก็มีหน่วยเป็นกิโลโวลต์แล้วก็สถานะแบตเตอรี่ทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับ ถ้าเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ ตัวเลขยังไม่เป็นศูนย์นะครับ ก็ต้องกดให้เป็น zero ก่อน ก็คือกดปุ่ม zero หนึ่งครั้งนะครับ การวัดค่าไฟฟ้าสถิตนี้นะครับ เราจะต้องอยู่ในระยะห่าง นะครับ ประมาณ 1 นิ้ว หรือว่า 25 มิลลิเมตรนะครับ สังเกตง่ายๆคือ ทางด้านหน้าใกล้ๆเซ็นเซอร์นะครับ ใกล้เซ็นเซอร์จะมีเป็น หลอด LED 2 หลอดนะครับ ส่องไปถ้าระยะห่างเกินไปนะครับ จะเห็น ที่วัตถุที่เราต้องการวัดเนี่ยมันจะ พื้นผิวที่เราต้องการวัดมันจะเป็น 2 จุดนะครับ 2 จุด เราก็ต้องเลื่อนให้เข้าไปใกล้ๆนะครับ ให้ LED 2 ดวงนี้รวมกันเป็นดวงเดียวนะครับ ก็จะได้ระยะที่ เหมาะสมในการวัดค่านะครับ ถ้ามีไฟฟ้าสถิตนะครับ ถ้าเป็นลบ ขีดทางด้านซ้ายก็จะเพิ่มค่าขึ้นเป็นลบนะครับ ขีดถ้าเป็นบวกขีดทางด้านขวาก็จะเพิ่มขึ้นไปทางบวกนะครับ ทีนี้การวัด ion balance นะครับ การวัด ion balance ปิดเครื่องนะครับ ถอดกดปุ่ม 2 ปุ่มทางด้านล่างด้านข้างนะครับ ด้านข้าง กดปุ่มค้างไว้แล้วก็ดึง charge plate ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ไปทางด้านหน้านะครับ ดันเข้าไปตรงๆนะครับ ครับผม แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง กด ปุ่ม IB นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ คือปุ่มสำหรับวัด Ion Balance หน้าจอก็แสดงเป็น IB ขึ้นมานะครับ แล้วก็ หันทางด้านเซ็นเซอร์นะครับ ทางด้าน charge plate นี่นะครับ ไปทาง ด้าน จุดกำเนิดที่เราต้องการจะวัดนะครับ ห่างประมาณ 1 ฟุตนะครับ ตรงนี้อาจจะต่างกับการวัดไฟฟ้าสถิต คือไฟฟ้าสถิตจะต้องห่างระยะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตร หรือว่าประมาณ 1 นิ้วนะครับ ส่วนการวัด ion balance นี้จะต้องห่างประมาณ 1 ฟุตนะครับ ปุ่ม hold ปุ่ม hold นี้เอาไว้ทำไม ปุ่ม hold นี้ เอาไว้ล็อกค่านะครับ ค่าที่แสดงบนหน้าจอนะครับ เราต้องการหยุดค่าเพื่อจะอ่านค่าเราก็กดปุ่ม hold นะครับ สัญลักษณ์ hold ก็จะขึ้นทางด้านมุมซ้ายบนนะครับ ถ้าเรายกเลิกก็กดปุ่มเดียวกันนะครับ ปุ่มสีเขียว ปุ่ม hold นี้ 1 ครั้งนะครับ ก็จะ สามารถวัดค่าอื่นต่อได้นะครับ สำหรับการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ